สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มากิน เมี่ยงปลานิลจ้า มีผักโหระพา มีผักกาดลุยนะคะ แล้วก็มีผักสลัดจ้า โหระพาเยอะๆเลยจ้าวันนี้ไม่มีต้นหอมเนาะ วันนี้ซื้อมานะคะ ไม่มีต้นหอมซื้อ เมี่ยงปลามาจ้า แล้วก็มีขนมจีนจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดยั่วๆจ้า ซื้อมานะคะ ไม่ได้เทหมดนะ ประมาณนี้เนาะ แซ่บๆเลยมีขนมจีนด้วยนะคะ จะก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องธนพรอุ่ยพาข้าวนำเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ้ากดกระดิ่งให้นำเนาะจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อจ้าขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะจ้าขอบคุณทุก ทุกกำลังใจเสมอมาที่ให้กับธนพรเสมอมาเนาะจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันจ้าได้อะไรทานเนาะจ้ามา มาแซ่บๆน้ำกันเนาะจ้า เมี่ยง เมี่ยงปลานิลเนาะจ้ะ เมี่ยงปลานิลแล้วก็ เดี๋ยวนี่เลย โอ้เดี๋ยวจะไปเอา หอมแขกก่อนมีหอมแขกหอมหัว ได้มาแล้วจ้ะไม่มีหอมแขกมีแต่หอมหัวใหญ่จ้ะ มาแซ่บๆน้ำกันเลย มีแต่หอมหัวใหญ่แล้วก็ ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ ใส่ขนมจีน ขนมจีน วันนี้เราก็ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไม่ได้เอาส้อมมา ไม่ได้ส้อมมาก็ใส่โหระพาลงไปจ้ะ ใส่โหระพา มีถั่วด้วยนะคะ ถั่วฝักยาว ใส่ถั่วฝักยาวลงไปจ้ะ แล้วก็ใส่ จิ้มซีฟู้ดลงไปเลยจ้ะ อืม อืม สุดยอดมาก ใช้มือเลย อืม รสเลย อืม เนื้อปลาได้เลยหวาน เนื้อปลาสดๆ อร่อย กินเมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆเนาะถึงจะอร่อย อืม รสมาก อืมขอโทษขออภัย รสมาก ใช้มือเลยเด้อ ขออนุญาตใช้มือ มาเด้อแซ่บๆนะ อืม ได้ใช้รสมากใช้มือไม่ใช้มือ ใช้มือมันจังแสบเนาะจ้ะพี่น้องทุกคนจ้ะ อืม ดู หอม หัวใหญ่ ใส่นี่แล้วก็ ใส่ถั่ว ใส่โหระพาลงไป หอมๆเลย ก็ เนื้อปลาลงไปจ้ะ เนื้อปลา ดู เรือจะเข้าอุโมงค์ อืม ฟินมาก อร่อย อร่อยมาก พี่น้องจ้า อร่อยแซ่บๆนัวๆเลยจ้า มาใส่ หอมหัวใหญ่ด้วย หอมหัวใหญ่แล้วก็ ใส่ กาดลุยด้วย ใส่ โหระพา ใส่ถั่ว ปลา ใส่เนื้อปลาลงไปจ้า ใส่ไปตามชอบเลยนะคะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะเนื้อปลา น้ำจิ้มราดไปเลยจ้ะ จิ้มยั่ว ราดไปเลยจ้ะ อืม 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 สุดๆเลย เมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆกินเมี่ยง มันถึงจะได้อรรถรส จ้ะ ปลาร้านี่ ใส่ปลาลงไป ดูด้วยนะคะว่ามีกากหรือเปล่า กินปลาก็ต้องระวังนะคะ ต้องระวังเนาะกินปลาเนาะ นี่จ้ะ เมี่ยงต้องกินคำใหญ่ๆ อืม อร่อยมาก นัวสุดๆพี่น้อง นัวมาก นี่ ถั่วลงไป ก็โหระพานะคะ โหระพา โหระพา ใส่พริกลงไปจ้ะ เผ็ดๆเลยวันนี้ อืม อืม เลิศมากพี่น้องครับ แซ่บสุดๆวันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย